สวัสดีค่ะ พบกับ Vlog ชมพู่ในช่อง HOPEFUL นะคะ คลิปนี้จะมาบันทึกความทรงจำวันสิ้นปี สองพันสิบสอง แบบ Chilling Day กันค่ะ
อะไรดีนะวันนี้เนี่ยดูร้านน่ะอะไรก็น่ากิน งั้นแหละ
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงร้านอาหารกันแล้วค่ะร้านแรกคนค่อนข้างเยอะนะคะ เป็นเวลาบ่ายโมงครึ่ง วันนี้เรามาทานร้านบิบิมบับนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าอาหารของเราเป็นอะไรบ้าง หม้อไฟแบบ แบบร้อนๆ เอาเป็นนมเสือพ่นไฟค่ะ
นมเสือพ่นไฟนะคะ เป็นหวานปกตินะคะ ร้อยห้าสิบค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังกลับแล้วนะคะ รถเยอะมากดูข้างหน้า ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงนะคะ เราก็กำลังจะไปโรบินสันซื้อของนะคะ แล้วก็จะแวะไปทำผมด้วยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าวันนี้ผู้จะทำผมเป็นแบบไหน แล้วก็จะออกมายังไงนะคะ ตามไปดูกันเลย
แล้วนะคะ ร้านทำผมของเราร้านชิคขับนั่นเอง เดี๋ยวผู้ขอไปตัดผมก่อนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับทรงผมทรงใหม่ของผู้นะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่น สี่ร้อยห้าสิบ บาท อย่าลืมไปตามกันนะคะ จากทำผมเสร็จนะคะ เราก็มาทาน Pepper Lunch กันค่ะ เซตนี้นะคะ เป็นบาร์บีคิว pork and cheese นะคะ ราคา สองร้อยหกสิบสี่ บาท เพิ่มชีสกับเป๊ปซี่อีก สิบเก้า บาทค่ะ เราก็มาตามหาโทรศัพท์จนเจอค่ะ เย้ ได้แล้วนะคะ เป็น สิบสาม Pro Max สี Sierra Blue นะคะ ความจำ สองร้อยห้าสิบหก จิกค่ะ ตอนนี้ก็กำลังมาเช็คสภาพเครื่องนะคะ ว่าปกติดีไหมเนาะ ค่าตัวน้องนะคะ อยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะ